นี่นี่นี่พี่น้องโอ้ย
โอ้ยเอาพ่อนี่อยู่นี่
ปลายังเนาะ สวัสดีครับ สบายใจไทยบ้าน Channel ครับผม มื้อนี้สิพาหาอยู่หากินพี่น้อง ลงเบ็ดลงเบ็ดลงเบ็ดปลาใหญ่นี่ เบ็ดเจ็ด เจ็ดโอเลยพี่น้อง เบอร์เบอร์เบอร์เจ็ดโอ สายเหลียดร้อยปอนด์ขวัญแปดนะพี่น้อง ร้อยปอนด์แปดทบนะครับ ชะโดยูข้าวยูนะครับแล้วก็มื้อนี้เขาได้ลูกปลามา แต่ใส่บกี่ขั้นพี่น้องใส่แค่สองขั้น ใส่ไปสองสามขั้นเนาะมันมันบ่มีเหยื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาให้เบิ่ง ลูกปลาลูกปลา เหยื่อที่ชะโดสอบพี่น้อง ปลากด ปลากดน้อย ปึ๊บเกี่ยวเลยครับ อ้าว ไป ใส่แค่สองขั้นพี่น้อง เดี๋ยวอีก อ่าจักพักหนึ่งเข้ามายามกันครับ สักพักใหญ่ๆหนึ่ง ประมาณจักชั่วโมงสองชั่วโมงพี่น้อง เขาก็ลองมาเบิ่งอีกที่หนึ่ง ไปไปใส่อีกขั้นหนึ่ง พี่น้องมายามไอ้เบ็ดเบ็ดใหญ่กันเนาะ เบ็ดปลาใหญ่พี่น้อง
งู
นี่นี่นี่พี่น้องโอ้ย
โอ้ยเอาพ่อนี่อยู่นี่
ปลายังเนาะ
โอ้ยขนลุก
ปลายังเนาะหมานบ่เนาะ อยู่เด้อล่ะเอ้ย ปลายังละกิโอ้
นี่พ่อ
โอ้ชะโด
ชะโดเหรอ
เออ
โอ้
โอ้โอ้อยู่บ่เนาะนี่ โอ้ยโอ้
โอ้ โห
โอ้
ให้หนูหาที่จับก่อน
สวิงมันตื่นดิก่อน โอ้โห
โอ้ โอ้
ได้แล้ว
ย
ได้แล้วบักยักษ์โอ้ พี่น้องเบิ้ง
โอ้ย
ใหญ่เลย
ขนลุก
โอ้
ไปให้หนูหาที่จับก่อนพ่อ
พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งอีกขั้นหนึ่งเนาะ ใส่ไปสองขั้นพี่น้อง นิ่งๆครับผมนิ่งๆ ไม่เอาเหยื่อไปกินหรอวะเนาะ เอาเงี้ยไปกินแล้วพี่น้อง ไป โอ๊ะ
เสียดายเหยื่อเลย
สองขั้น ได้ได้ขั้นหนึ่งได้ตัวหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเนาะ เดี๋ยวไปสร้างน้ำหนักเบิ่งที่บ้านเฮา โอเคครับไปกลับบ้านก่อน หอดบ้านเลยพี่น้อง สร้างเบิงเรียบร้อยเนาะ ห้ากิโลเป๊ะ ห้าโลเป๊ะเลยครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ น้องกินลองยกดูที่ระวังวางพื้นก่อนวางลงพื้นดู
จะให้ยกเหรอ
เออลองจับจับมันดูลองจับดูที่จับได้ไหมจับคอต้องจับหัวมันอ่ะ
จับเลยนะ เนี่ยนะ
เออจับข้างล่าง
ไม่เอาไม่กล้าจับ
เออจับงั้นละเออได้ไหม
โอ้
ยกเฉยๆยกนิดเดียว
ย นี่เนาะ
เออเออยกขึ้นมา
โอ
ยกขึ้นมานี่ยกขึ้นมานี่ให้พ้นให้พ้นนิดนึงยกขึ้นอีก
้ นี่ นี่
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
วาย
อีกนิดนึง เออ
ฟังเสียงกัดสิ
เออใหญ่มากครับพี่น้องยกขึ้นอีกสังเกตยกขึ้นอีก
ยกไม่ไหวแล้วพ่อ
เดี๋ยวพอดูนี่เออ โอเคครับสวัสดีครับ